เพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้พี่อาร์ตมีเรื่องเศร้ามาเล่าให้ฟัง กับคุณบารมีนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ นะฮะ เรื่องเศร้าที่เราจะเล่าให้ฟังคือเครื่องพังครับ เครื่องพัง ชาร์ปละลาย สตาร์ทไม่ติดเครื่องล็อก มันเป็นปัญหาจากอะไร มันป้องกันได้ไหม และค่าใช้จ่ายในการซ่อมเครื่องชาร์ปละลายจะเป็นเท่าไหร่ คันนี้ผมทำจาก อาร์ รถรันเนอร์ออกมา ทำเสร็จทั้งหมดเนี่ยไป สองสาม อี พี ที่เพื่อนได้ดูไปแล้ว จากนั้นเนี่ยนำรถไปจูน stage หนึ่งที่โมชั่นกลาด ตอนที่เราจูนโมชั่นกลาด stage หนึ่งเนี่ยโมชั่นกลาดตรวจเช็คแล้วขึ้นโค้ดว่า mixture too lean นะฮะ และ smoke test พบว่าท่อชาร์จไปเอ่ยอะไรเอ่ยที่พ่วงเข้ากับตัวอินเตอร์คูลเลอร์นั้นมีรอยรั่วมีควันไหลออกมาก็ขับกลับไปที่คุณนนท์นะครับ อาร์ Road Runner เพื่อจะแก้ไขจุดต่างๆ โดยการเปลี่ยนท่อพลาสติกที่มันกรอบแตกหักไป เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านครับ ขับมารถติดๆนะจากลาดพร้าวแปดสิบกลับมาบ้านหกโมงครึ่งยังไม่ถึงบ้าน รถติดๆแล้วก็เหยียบเบรกรถก็เดินนิ่งๆ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ รถเงียบ เครื่องไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้นดูหน้าปัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องคือทุกอย่างปกติมาก ข้างหน้าเคลื่อนตัวเติมคันเร่งปุ๊บดับ ดับคราวนี้ปุ๊บสตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ ก็หลังจากเอากลับไปเช็คที่อู่คุณโดน อาร์ อาร์ รถรันเนอร์ ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามจะรื้อให้น้อยที่สุด เริ่มจากการลองถอดไดสตาร์ทซิว่าไดสตาร์ทค้างทำให้ตัว flywheel มันหมุนได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ไม่คิดว่าจะเป็น แต่ก็ลองไล่ไปทีละชิ้นครับ ค่อยๆถอดออกทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น จนสุดท้ายเนี่ยเครื่องก็ยังหมุนไม่ได้ครับ ตัดสินใจยกเครื่องออกมาตรวจสอบเปิดอ่างแคร้งแล้วพบว่าตัวนี้คือชาร์ปละลาย มันจะละลายหนักที่สูบห้าคือตัวชาร์ปเนี่ยมัน spun spun คือการที่ชาร์ปมันอาจจะเรียกว่าแปลว่าไงเดียมันรูด คือเรียกว่าพอรถมันใช้ไปนานๆเนี่ยตัวชาร์ปมันมีลงมีรอยเนี่ยนี่คือสูบห้าป่ะ
รอย สิบห้าครับสิบห้า
ห้าเนาะ
ครับ
การกินน้ำมันการใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม พอมันเกิดความร้อนสะสมเนี่ยมันก็จะติดติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะละลายติดกับตัวข้อเหวี่ยง อ๋อมันจะมาตรงนี้ก่อนอ่า
ตัวนี้น้ำมันเครื่องมันจะมาเลี้ยงตรงนี้ก่อน
อ่า
พอตรงนี้มันมันมันเริ่ม เมื่อเริ่มเก็บน้ำมันเครื่องไม่ได้แล้วมันออกข้างเยอะเกินไป
ครับ
พอมันออกข้างเยอะเกินไปปุ๊บมันก็ยิงไปหาก้านไม่ได้พอไปหาก้านไม่ได้ปุ๊บก้านมันก็ทำให้ไอ้ชาร์ปละลายเพราะน้ำมันเครื่องมันจะยิงมาทางนี้ก่อนครับพี่รูน้ำมันเครื่องวิ่งเข้านี่ก่อน
อ่ารูรูน้ำมันอ่าใช่
มาจากเครื่องใช่ไหม
อ่าปึ๊ดปิ้นออกมา
พอมาจากเครื่องปุ๊บมันเต็มปุ๊บมันก็จะมาฉีดมาวิ่งมาหาก้านเนี่ย
ขอพลาด
ร่องรอยมาเราเห็นเลยครับเพราะเนี่ยสูบห้า
มาพอมันไม่เก็บก็ปิ้น
ใช่ปิ้นข้างปิ้นข้างมันก็วิ่งไปหาก้านน้อยๆลง
มันมันกระถึงถึงขนาดชาร์จมันหลุดงี้เลยปะ
หลุดร่อนเลยครับ
หลุดให้มันมันรูดรูดเลยใช่ไหม
กลม กลมเลยครับ ไม่มีร่องรอยเลยมันจะมีเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยรูดไปเลยใช่ไหม
รูดไปเลยได้ใช่ครับ
หลังจากช่างรื้อออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือตัวชาร์ปทั้งหกสูบนั้นมีรอยแต่สูบห้าหนักสุดครับเขาละลายติดกับข้อเหวี่ยงเลยก็รื้อออกมาหมดแล้วเนี่ยพบว่าตัวข้อเหวี่ยงเสียตัวชาร์ปทั้งหกสูบเสียแล้วก็ตัวประกับสูบที่ห้าที่มันละลายติดกันเลยเนี่ยอันนั้นคือเสียเลยจะต้องเบิกอะไรทั้งหมดสามชิ้นครับทีนี้เนี่ยตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยเมืองไทยไม่มีแยกขายนะครับแต่ผมเช็คจากเมืองนอกเนี่ยที่อเมริกามีข้อเหวี่ยงแยกขายอยู่เป็นข้อเหวี่ยง standard ซึ่งแพงมากนะฮะราคารวมค่าขนส่งถึงเมืองไทยรวมภาษีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะประมาณแสนเศษรวมกับประกับสูบรวมกับตัวชาร์ปอีกหกชิ้นที่เราจะต้องเปลี่ยนและรวมกับค่าได้ต่างๆที่เราจะต้องใช้ในการประกอบเครื่องกับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคำนวณกับคำนวณแล้วเนี่ยไม่คุ้มซื้อ short block มาเปลี่ยนคุ้มกว่า ก็เลยให้คุณนนท์นะครับหา short block สวยๆมาเปลี่ยนให้ ซึ่งการหา short block N ห้าสิบห้า ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ดาดดื่น ในประเทศไทยนะครับรถที่ใช้เครื่อง N ห้าสิบห้า เนี่ยมีไม่มากเรียกเหมารวมก็แล้วกันเครื่อง N ห้าสิบ N ห้าสิบห้า นั้นในประเทศไทยนั้นใช้อยู่ไม่กี่รุ่นจะเป็น เอ็กซ์ หก สามห้า ไอ ที่เราปั้นไปแล้วก็พวก เจ็ดสี่ศูนย์ ก่อน แอล ซี ไอ เจ็ดสี่ศูนย์ หลัง แอล ซี ไอ แล้วก็ ซีรีส์ เจ็ด Active Hybrid ทั้งหมดเนี่ยวางอยู่ใน Body เอฟ ศูนย์สอง ดังนั้นเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับระหว่างที่เรากำลังหาเครื่องนั้นก็มาค้นคว้าพิสูจน์ว่าเครื่องผมตัวนี้นั้นทำไมถึงชาร์ปละลายนะครับการตรวจเช็ค basic ไม่ยากครับไล่มา รถมีโค้ดอะไรบ้างนะครับเล่าไปตอนต้นคลิปแล้วคือรถมันไม่ได้มีโค้ดอะไรเลยนะครับความโหดคือตรงนี้ ซึ่งอาการชาร์ปละลายที่เกิดจาก mechanic ไม่ได้มีซอฟต์แวร์มาฟ้องโค้ดปุ๊บเนี่ยจำเลยจะมีอยู่ไม่กี่ตัวแรงแต่ปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานปกติไหมช่างก็ลองหมุนปั๊มอ้าวปั๊มก็ปั๊มดี oil jet ที่อยู่ในลูกสูบทั้งหกหัวที่มันจะฉีดคอยเลี้ยงก้านเลี้ยงชาร์ปเลี้ยงแหวนลูกสูบนั้นมันทำงานเป็นปกติไหมมันตันไหมมันก็ทำงานปกติหันมาดูที่ตัวชาร์ปเองตัวชาร์ปนี่บอกว่าลื้อมาเนี่ยสภาพชาร์ป ออกอาการแดงๆอมชมพูซึ่งมันจะเป็นสัญญาณให้รู้ว่าเฮ้ยชาร์ปเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆ มันป๊อกเหมือนกับว่าถ้าจะอยู่มันป๊อกเนี่ยคือกรณีที่รถวิ่งวิ่งแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องมันเสียน้ำมันเครื่องมันขาดหรือยังไงเนี่ยมันร้อนมันรูดแล้วมันสปัน อันนั้นหน้าตาชาร์ปจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้มันจะแดงๆอมชมพูนั้นเหมือนมีความร้อนสะสมมาไอการมีความร้อนสะสมมาเนี่ยช่างเขามองว่ามันเป็นอาการต่อเนื่องของเจ้าเครื่องตัวนี้ที่ไม่ใช่เพิ่งมาเป็น
คือมันจะแดงแล้วครับมัน
แดง แดงหลายตัวเลยเนาะทุกสูตรเลยป่ะหกตัว
ทุกตัวครับ ครับ
เป็นได้บ้างหวะอาการพี่
สึกหรอครับใช้มาคนเก่าอาจจะใช้น้ำมันเครื่องไม่ดี
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลุยน้ำเกี่ยวป่ะ
ไม่เกี่ยว
น่าจะเป็นสูตรทั่วไปเนาะ
ครับสึกหรอจังหวะที่เรามันรอบเดินเบาเราเบาด้วยเราไม่ได้ซัดมาแล้วมันมันล็อกตอนนั้นไม่งั้นเสียงออกฟ้องแล้วครับ
ถ้าซัดซัดสงสัยกลางอากาศอาจจะพังมากกว่านี้
เสียงฟ้องแน่นอนครับ ใช่
แต่พังมากนี้ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเฮียยกเครื่องยังไงก็พัง
แล้วยังไงก็พัง ยังไงก็คือพังนะ
คือถ้ากดมาแล้วพังอาจจะแบบพังแบบสมศักดิ์ศรีป่ะ
แค่ต่อครับ
คือถ้าเกิดพังคาอยากจะดูเท่กว่านี้แต่ว่ากูซัดสักเครื่องพังเลยเปล่า
ครับผมครับ
ติดไฟแดงแล้วเครื่องพัง ก็เผอิญเจอพี่หมีนะครับ พี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมีอู่ชื่ออะไรนะครับ
โอ้มิสเตอร์กาลาดครับ
มันจะกระดาษแถวไหนพี่
อ่าลาดกระบังครับ
ของพี่หมีทำเครื่องอะไรบ้างพี่ เน้นเครื่องอะไรเป็นหลัก
อ่าส่วนใหญ่พวกนิสสัน เอส อาร์ J อะไรพวกนี้ได้หมดครับยี่หกครับ
อ๋อเป็นพวกซิ่งเลยกี่ม้าแล้วพี่ตอนนี้ พี่อู่
ก็
หลักๆ
ก็มีไปก็ร้อยพันประมาณนี้
ก็สาย drag ไหม
มีสายแดกครับ
สาย drag ด้วยใช่ไหมพี่ ในมุมมองของช่างไม่พาดพิงว่ารถผมรถใครเอาเป็นว่าโดยทั่วๆไปเครื่องหลักการของการทำงานของเครื่องชาร์ปจะละลายได้จากไหนบ้างพี่
หนึ่งอันดับแรกก็ต้องมองผมว่าน่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องผิดเบอร์
ผิดเบอร์ใช่
หรือว่าถูกเบอร์แต่ว่าไม่ถูกกับอากาศ
อาจจะเป็นไปได้ครับแล้วก็พอน้ำมันเครื่องเสร็จเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมาดูเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยพวก material อาจจะเสียหรืออาจจะแตกอาจจะหักทำให้แรงดัน drop อะไรประมาณนี้เป็นไปได้หมดครับ
ฝักวงฝักบัวตันนู่นนั่นนี่แต่ในมุมมองของพี่คือน้ำมันเครื่องนี่เรื่องใหญ่
ใช่เป็นไปได้หมดครับ อันดับแรกอันคือน้ำมันเครื่องเรื่องใหญ่ผมผมให้ความสำคัญกับน้ำมันน้ำมันเครื่องพอสมควร
คือพี่มองว่ามันอาจจะเจอความร้อนมากๆแล้วมันน้ำมันมันไม่เป็นฟิล์มเหมือนที่ควรจะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเมื่อกี้คุยกับพี่หมีหลังกล้องเนี่ยก็แกบอกว่าจริงๆน้ำมันเครื่องบวกเบอร์ได้ก็ดี
นิดหนึ่งครับเพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนมันไม่เมืองหนาวยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนมาก
ก็ ก็คือควรจะบวกบวกขึ้นไปสักเบอร์หนึ่งนี่
ใช่
การทำงานทั่วไปไม่มีไม่ไม่มีผลใช่ไหมพี่
อ่าอาจจะรอบต้นๆสมมติสตาร์ทใหม่ๆรถมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันหนืดอ่ะคืออาจจะสตาร์ททิ้งไว้ต้องให้อุณหภูมิมันได้ก่อนแล้วก็จะหวดจะอะไรก็อีกเรื่อง
ขอบคุณพี่หมีครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจพี่หมีแล้วแล้วก็ใครเป็นสายซิ่งแต่ช่องนี้ไม่แน่ใจว่า แปดเก้าร้อยม้าจะมีคนดูหรือเปล่า แต่ว่า เอาเป็นว่าใครที่มีก็แวะไปหาพี่หมีได้ก็ขอบคุณพี่หมีที่ให้ข้อมูลวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
และจากที่ผมไป search Google Google เปิด YouTube YouTube คือหาอาการชาร์ปละลายพอพิมพ์คำว่า N ห้าสิบห้า Engine Size ปุ๊บ โอ้โห พี่น้องครับขึ้นมาเยอะมาก มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของจุดอ่อนประจำตัวของ N ห้าสิบสี่ N ห้าสิบห้า แล้วก็ S ห้าสิบห้า S ห้าสิบห้า นี่วางอยู่ใน เอ็ม สอง นะฮะ แล้วก็ เอ็ม สี่ มันถ้าจำไม่ผิด สารตัวนี้นั้นจะมีอาการชาร์ปละลายแบบไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวข้อง นะฮะ ไม่เกี่ยวกับปั๊มไม่เกี่ยวกับปั๊มใดๆทั้งสิ้น มันละลายด้วยตัวของมันเอง เขาเรียกว่าเป็น technical error ประจำตัว นี้เรามาเที่ยวเล่นที่ทีม S Benz Service นะครับ ก็เลยมาถือโอกาสปรึกษาคุณตัวเกี่ยวกับกรณีของชาร์ปละลาย
ส่วนมากก็เป็นที่น้ำมันเครื่องครับพี่น้ำมันเครื่องหมดสภาพอ่าเลย
หมดสภาพหมายความว่าใช้ยี่ห้อไม่ดีหรือว่านานเกินไปไม่ถ่าย
นานเกินไปไม่ถ่ายปีหนึ่งถึงปุ๊บรถวิ่งแค่สองพันโลยังไม่อยากถ่ายปล่อยไว้ก่อนใช้ไว้ก่อนพอถึงเวลาปล่อยไว้นานๆเข้า
น้ำมันเครื่องมันก็ไม่ได้คุณภาพแล้ว
ชาร์ป น้ำมันเครื่องหมดความหนืดแล้วครับพี่ก็ใสเป็นน้ำแล้ว
มันก็ไม่เลี้ยงชาร์ปแล้ว
ใช่ครับความร้อนในเครื่องยนต์อ่ะมันสูงเวลาเราเขาวัดอุณหภูมิเนี่ยเขาวัดที่น้ำแต่ความร้อนในเครื่องยนต์อ่ะบางทีเราไม่รู้ไงใช่ไหมพี่ชาร์ปมันก็ละลายได้เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันหมดสภาพเครื่องมันทำงานหนักข้อเหวี่ยงเกิดความร้อน
อ่า แล้วก็ติดเลย
ชาร์ปเลยละลายใช่ครับ
แล้วเป็นทุกเครื่องไหมหรือว่า มันจะลุ้นยังไงได้บ้างอะสำหรับผู้ใช้งาน
ที่เจอที่เจอหลักๆเครื่องดีเซลหกห้าหนึ่งที่เจอแล้วตอนนี้นะณตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมปั๊มเอยฝักบัวเอยก็มีส่วนแหละแต่ว่าหลักๆที่เจอจะไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าดีเซลกำลังอัดมันเยอะมันไม่เหมือนเบนซินเบนเบนซินกำลังอัดมันไม่เท่าดีเซลไง
มันมีการป้องกันยังไงได้บ้างไหมอ่ะ
ก็คือนั้นหนึ่งหนึ่งเลยครับน้ำมันเครื่องถึงดิวควรเปลี่ยนอย่าปล่อยให้เลยสักสองสามพันโลเอาไว้ก่อนค่อนข้าง
อย่าอย่าอย่าไปงกเปลี่ยนเลยแล้วในมุมของเจ้าของรถเนี่ยเขาจะระแวดระวังยังไงได้บ้างมันฟังเสียงได้ไหมหรือมีอาการสตาร์ทยากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฟังเสียง ถ้ามันดังปุ๊บเนี่ยมันดังผิดปกติอยู่แหละมันจะดังแก๊ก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 ออกมาเลยครับ
ได้ยินเลยใช่ไหม
โหดังเลยพี่คือไอ้เครื่องดีเซลอ่ะมันจะดังมันจะมีอยู่สองกรณีก็คือดังโช้คโซ่คือเวลาสตาร์ทตอนเช้าเสียงมันจะดังแก๊ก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 แต่มันจะดังมาแป๊บเดียว
แล้วมันก็เงียบไป
ใช่แต่ถ้ามันดังแล้วมันไม่หยุดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอกาสเป็นชาร์ปสูงมาก
ใช่ครับก็อย่าฝืน
ให้เอาเข้าอู่ด่วน
ใช่ครับก็อย่าฝืนเพราะบางที
สไลด์มาก็ดีไหม
สไลด์ดีกว่าครับอย่าขับดีที่สุดครับ
แล้วถ้าเกิดมันน็อกโพะเปลี่ยนเครื่องใหม่เงี้ยก็ต้องกำไว้สักสองสามแสนไหม
สองแสนกว่าน่าจะมีครับเพราะว่า
แต่ถ้าเกิดคิดว่าอยากจะประหยัดจะซ่อมซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้ครับต้องอยู่ที่สภาพเครื่องเราต้องรื้อออกมาดูก่อนครับว่าชาร์ปอะไรเยอะขนาดไหนข้อเหวี่ยงซ่อมข้อเหวี่ยงตอส่งลงกลึงพอกได้ไหม
อ๋อถ้าได้ก็รอด
ค่าใช้จ่ายสูงไหมใช่ครับถ้าได้
ไม่ใช่รอดสิโดนน้อยหน่อยครับ
ใช่ครับมันก็ไม่น้อยหรอกแต่มันก็ถูกกว่าเปลี่ยนเครื่องเพราะว่าตอนนี้เครื่องมันแพงครับ
ส่วนนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเป็น short block ที่เราเอามาจากหัวตัดซึ่งจะต้องบอกว่าตัวนี้จะเป็นหัวตัดตัวจากตัวซีรีส์เจ็ด Active Hybrid ที่ใช้เครื่องรหัสเดียวกันแล้วพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะทีนี้ทางร้านหัวตัดก็จะถอดชุดแบ่งชุดแบบชุดอะไรออกมาก็จะเหลือ short block มาขายเราซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพดีมากหน้าปัดขึ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กิโลก็ถือว่ายังสดใหม่อยู่แต่ว่าไหนๆนะครับเครื่องกองอยู่ด้านนอกแล้วเนี่ยทางอู่อาร์รถรันเนอร์ก็ตัดสินใจนะครับให้พี่ช่างทั้งหลายๆคนเนี่ยช่วยจัดการไล่ซีลเปลี่ยนซีลใหม่ทั้งเครื่อง แล้วก็ซีลเทอร์โบเทอร์โบนั้นจัดชุดใหญ่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดให้มั่นใจว่าตัวนี้นั้นวางไปแล้วเนี่ยสดจริงๆแล้วก็รางดันโซ่ก็ยังถือว่ายังใหม่อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราย้าย จากเครื่องเก่าที่เราเคยเปลี่ยนรางดันโซ่ไปเนี่ย ย้ายมาใส่เครื่องนี้แล้วก็ไล่เช็คตรงเช็คโซ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เช็คพวกนี่ซีลพวกแข้งที่เราพังไปก็จัดการไล่ทั้งหมดนะฮะและในขณะที่ช่างตรวจเช็คเครื่อง service ใหม่ทั้งตัวและเปิดแคร้งมาเนี่ยตรวจชาร์ปอีกรอบหนึ่งความฮาบังเกิดครับรถวิ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เปิดมาแล้วชาร์ปเป็นรอยทุกสูบทั้งหกสูบมันมีร่องรอยการสึกหรอให้เห็นแล้วน่ากลัวมากครับก็เลยจัดการ service ชาร์ปไปใหม่ส่วนชาร์ปชุดนี้นั้นพี่อาร์ตใช้ของเด็ดครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเก็บไว้อีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้ต้องการจะเล่าว่าเฮ้ยเครื่อง เอส ห้าสิบห้า ชาร์ปมันเป็นรอยง่ายขนาดนั้น โดยสรุปนะครับเจ้าเครื่อง N ห้าสี่ N ห้าสิบห้า และ N ห้าสิบห้า นั้น มันจะมีอาการชาร์ปละลายบ่อยครั้งนะครับทั่วโลก ประเทศไทยเองเอาแค่ที่เราสัมผัสมาที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่แล้วคือ เอ็กซ์ หก อี เจ็ดหนึ่ง คันดำที่เราป้ายกันอยู่นั้นก็เดิมคือชาร์ปละลายมาก่อน รถผม N ห้าสิบห้า ก็ชาร์ปละลาย ซึ่ง มันเกิดจากหนึ่งนั้นจุดอ่อนของตัวเครื่องโดยตรงที่มักจะชอบชาร์ปละลาย สองคือน้ำมันเครื่องจะเป็นจำเลยหลักเพื่อนๆใครที่ใช้รถพวกนี้อยู่ ถ้าเกิดคุณมีความกังวล ก็เข้าอู่ bmw ที่ท่านไว้ใจ ให้เขาเปิดแข้งเปิดชาร์ปมาตรวจสอบดูได้นะครับ ซึ่งจริงๆมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแหละ เพราะเราต้องเสียค่าซีลค่าประกันค่าหลายๆอย่างรวมถึงค่าแรง แต่คุ้มค่ากว่าการวาง shock block ใหม่อีกหลายแสนบาทนะฮะ ส่วนแนวทางการซ่อมอย่างไรนั้น ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง และผมสุดท้ายนั้นตัดสินใจเลือกใช้น้ำมันเครื่องอะไรเพื่อ ป้องกันการชาร์จละลายในอนาคต และผมอัปเกรดใดๆในตัวเครื่องบ้างนะครับ คลิปหน้าเรามาดูกัน ตอนนี้ที่เห็นตอนนี้เนี่ยไป stage สองแล้วนะครับ กี่ร้อยม้า ไว้มาดูกันในโอกาสหน้านะครับ หรือท้ายคลิปนั้นจะขึ้น recommend วิดีโอให้เพื่อนได้กดตามไปดูเกี่ยวกับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนการทำคลิปในครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาจะบอกว่าเฮ้ยเครื่องมันไม่ดี เครื่องมันเปราะเครื่องมันห่วยเปล่า แต่ว่าเราแจ้งให้เป็นข้อมูลเป็น เป็นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถ search ได้บน YouTube บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงสาเหตุการป้องกันการระวังค่าใช้จ่ายต่างๆ เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่มีเครื่องเจ้า เจ็ดสี่ศูนย์ หรือเครื่องพวกลงท้ายที่สามสิบห้า ต่างๆตระกูล bmw ที่ใช้เครื่อง N ห้าสิบสี่ N ห้าสิบห้า S ห้าสิบห้า นั้นช้าเปราะ อ่ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะได้กี่แรงม้านั่นป้ายยาไว้รอเลยนะครับว่ากี่แรงม้าเราจะไปแตะ สี่ร้อย ม้าหรือไม่ แล้วถ้าไม่ถึง สี่ร้อย ม้านั้น ผมจะได้ทั้งหมดกี่แรงม้าครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะฮะ ตรงไหนขาดตกบกพร่องไปตรงไหนมีคำถามสงสัยนะครับ คอมเมนต์ถามกันได้หรือว่า inbox Facebook Fanpage และหรือนะครับ แอดไลน์แอดแอดอาร์ตที่เราจะมียิงลิงก์คลิปใหม่ๆ ไปทุกสัปดาห์ถ้าคุณรำคาญนะครับ ผ่านทาง inbox Facebook Fanpage จะเหมาะสมกับคุณมากกว่า ส่วนวันนี้ขอตัวไปซับน้ำตา กับการเครื่องพังกันก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย